สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่รายการแก้เกมนะคะ ในวันศุกร์สุดสัปดาห์แล้วก็เป็นวันศุกร์สิ้นเดือนวันทำการสิ้นเดือนของเดือนตุลาคมด้วยนะคะ ก่อนที่สัปดาห์หน้านั้นเราจะมี ต้องบอกไม่ใช่เราสิสหรัฐจะมี แต่ว่าก็ถือว่าเป็น big event ที่เกิดขึ้นในแวดวงตลาดเงินตลาดทุนนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่เราจะต้องติดตามกัน เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาประเมินกันเพื่อที่จะวางแผนกันก่อนที่จะถึงสัปดาห์หน้านะคะแต่พูดถึงเรื่องของวางแผน บทข่าวร้ายจะมารุมเร้าเหลือเกินนะคะสำหรับราคาทองคำแล้วก็ทำโลไปเรื่อยๆด้วยณวันนี้ต้องทำยังไงต้องเคลียร์ให้เรียบร้อยก่อนไหม เพราะว่าสัปดาห์หน้าจะมีเรื่องของการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐนะคะพูดคุยกันในช่วงเล่นกับทองกับคุณวรุตรุ่งขำจาก YLG ค่ะ คุณแชมป์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณจอยครับ
บทจะมีปัจจัยลบรุมเร้า ปัจจัยบวกก็แทบจะหาไม่เจอเลยนะคะ พอทำโลใหม่ไปเรื่อยๆแล้วที่สำคัญคือหลุด จริงๆเขาหลุดกรอบสามเหลี่ยมลงมาเล่นในโซนล่างแล้วด้วยแบบนี้ทำยังไงดีคะ ต้องเคลียร์พอร์ตก่อนไหมสำหรับใครที่รับความเสี่ยงได้น้อย
ครับจริงๆประเด็นหลักๆก็คือการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐในกลางสัปดาห์หน้านะครับซึ่งทุกคนเนี่ยคาดการณ์ครับว่าน่าจะมีความผันผวนจากประเด็นการเลือกตั้งค่อนข้างสูงนะครับประกอบกับอย่างที่คุณจอยแจ้งเลยครับว่าหลายปัจจัยเนี่ยรุมเร้าเหลือเกินพอหลายคนมองครับว่าตลาดเงินตลาดทุนจะมีความผันผวนก็เลยโยกการลงทุนกลับไปถือเงินสดหรือกลับไปถือดอลลาร์สหรัฐในฐานะสกุลเงินปลอดภัยนะครับประเด็นดังกล่าวครับทำให้ดอลลาร์สหรัฐมีสัญญาณของการแข็งค่าขึ้นอย่างชัดเจนนะครับแล้วก็สร้างแรงกดดันสลับกลับเข้ามายังตัวตลาดทองคำครับเราจะเห็นได้ว่าราคาทองคำเนี่ย เมื่อวานนี้มีการทำโลใหม่ต่ำสุดทำนิวโลต่ำสุดในรอบเดือนตุลาคมนะครับแล้วก็มีลักษณะของการอ่อนตัวลง
เสียงคุณแชมป์ขาด
ที่ยังคงอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับต้องบอกว่าเรายัง
ค่ะ
แนะนำให้จับตาดูในส่วนของโซนกรอบแนวรับด้านล่างนะครับใกล้ๆกับบริเวณ 1,860 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์จนถึงบริเวณ 1,847 นะครับในส่วนของโซนดังกล่าวครับเรายังมองว่าน่าจะเป็นฐานของราคาที่แข็งมากพอนะครับถ้าเราจำกันได้บริเวณ 1,862 เป็นโลของเดือนสิงหาคม 1,847 เป็น low ของเดือน กันยายนนะครับทางนี้เนี่ยระดับดังกล่าวถือว่าราคาย่อหรืออ่อนตัวลงมาหลายครั้งแล้วเกิดจังหวะการ rebound หรือการดีดตัวขึ้นนะครับทางนี้เราก็จะเห็นเหมือนกันว่าเมื่อวานเนี่ยแม้ว่าราคาจะหลุด 1862 มาทำ low ที่ระดับ 1858 แต่ก็เริ่มเห็นจังหวะการ rebound แล้วก็การฟื้นตัวขึ้นนะครับแต่ต้องบอกว่าการ rebound หรือการฟื้นตัวขึ้นเนี่ยเป็นไปอย่างจำกัดนะครับยังไม่พ้นบริเวณ 1,880 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ซึ่งเมื่อคืนนี้ครับคุณจอยราคาลงมา low บริเวณ 1,658 ก็มีจังหวะ rebound และก็ดีดตัวขึ้นไปบริเวณ 1,880 รอบหนึ่งนะครับเมื่อเช้าทดสอบเป็นรอบที่ 2 ยังไม่ผ่านก็เลยเห็นการอ่อนตัวหรือการย่อตัวลงมาของราคาที่ระดับ 1,870 ครับ ถ้าราคายังทรงๆหรือรักษาระดับเอาไว้ได้นะครับเรามองว่าการทดสอบอีกรอบหนึ่งบริเวณ 1,880 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ก็มีลุ้นที่ราคาจะสามารถผ่านหรือยืนได้นะครับน่าจะเห็นการขยับหรือการปรับตัวขึ้นต่อของราคาไปทดสอบระดับสูงสุดของวันก่อนหน้าก็คือ 1,885 แล้วก็ถ้าผ่านได้เนี่ยก็มีลุ้นที่จะไปชนบริเวณ 1,897 นะครับ1897 เป็นจุดที่เราเชื่อมระดับสูงสุดบริเวณ 1,933 กับ 1,911 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เข้าหากันนะครับก็จะได้เป็นกรอบหรือเป็น channel ของแนวต้าน ดังนั้นเนี่ยถ้าราคาเข้าใกล้หรือปรับตัวยังไม่ผ่านระดับ 1,897 คนที่ถือสถานะซื้อเอาไว้ หรือยังไม่มี new high ใหม่เหนือวันก่อนหน้านะครับ 1885 จังหวะที่ราคา rebound หรือฟื้นตัวขึ้นมาเรายังแนะนำให้ทยอยขายเพื่อลดสถานะลงครับ จะเสี่ยงขายเล่นสั้นก็สามารถทำได้นะครับแต่ว่าต้องเป็นการเล่นสั้น day trade ภายในวันหรือ 2 วันจริงๆพอราคาปรับฐานหรืออ่อนตัวลงมาครับก็ให้จับตากรอบแนวรับด้านล่างในโซน 1,860 1,858 นะครับ 1860 1858 เนี่ยเราได้จากการเชื่อมระดับต่ำสุดบริเวณ 1,847 กับระดับต่ำสุดเมื่อวาน 1,858 นะครับจะได้เป็นเส้นแนวรับที่เฉียงขึ้นก็จะได้บริเวณ 1,860 1,858 ครับถ้าราคาสามารถทรงตัวหรือยืนอยู่เหนือระดับดังกล่าวได้ก็มีลุ้นจะเห็นการสร้างฐานหรือการดีดตัวขึ้นในระยะสั้นไปชนกรอบของราคาอีกครั้งหนึ่งครับแต่ว่า ถ้าการ rebound เป็นไปอย่างจำกัดนะครับแล้วก็ราคายังไม่ผ่าน 1,880 ลูดลงมาหรือปรับฐานลงมาเลยจนมี low ใหม่ต่ำกว่าบริเวณ 1,858 ก็จะมีแนวรับถัดไปเป็น low ของเดือนกันยายนก็คือ 1,847 ดังนั้นเนี่ย การลงทุนเราก็เน้นการซื้อที่แนวรับนะครับแล้วก็ขายที่แนวต้านหรือว่าเป็นลักษณะของการเล่นสั้นจากการแกว่งตัวในกรอบแม้ว่าโมเมนตัมของทองคำจะมี low ใหม่แล้วก็ high มีลักษณะของการลดระดับสูงสุดลงนะครับแต่เราก็จะเห็นว่าหลายครั้งเลยครับเวลาราคาปรับฐานหรืออ่อนตัวลงมาชนกรอบหรือ channel ที่เป็นแนวรับทางสถิตินะครับก็จะมีจังหวะการ rebound หรือการดีดตัวขึ้นได้ประมาณ 15-20 เหรียญนะครับก็ถือว่าอาจจะเป็นจังหวะในส่วนของการลงทุนของนักลงทุนที่เล่นสั้นก่อนที่จะทราบผล การเลือกตั้งประธานาธิบดีในช่วงกลางสัปดาห์หน้าครับ
ค่ะคุณแชมป์พอจำได้ไหมคะว่า4ปีที่แล้วความผันผวนที่เกิดขึ้นในช่วงเลือกตั้งมันมากน้อยแค่ไหนคะ
ครับ ถ้าเราดูการเลือกตั้งตัวประธานาธิบดีสหรัฐย้อนกลับไปนะครับตั้งแต่ช่วง 4 ปีที่ผ่านมาก็คือปี 2016 นะครับการลงคะแนนเสียงหรือการเปิดหีบจะเกิดขึ้นวันที่ 8 ครับแล้วก็การนับคะแนนเสียงเนี่ยจะเกิดในวันถัดไปก็คือวันที่ 9 วันนั้นนะครับตัว คุณทรัมป์ตอนแรกคุณฮิลลารีคลินตันครับมีคะแนนนำคุณทรัมป์อยู่ค่อนข้างขาดนะครับแต่พอเปิดหีบแล้วก็นับคะแนนกันจริงๆเนี่ยตัวคุณทรัมป์เองเนี่ยสามารถเรียกคะแนนจากรัฐในส่วนของรัฐที่เป็น swing state ได้นะครับแล้วก็ได้จำนวนของผู้แทนซึ่งจะนำมาโหวตในส่วนของการเลือกประธานาธิบดีอีกครั้งหนึ่งนะครับสุดท้ายแล้วคุณทรัมป์ก็สามารถสร้างปาฏิหาริย์แล้วก็พลิกมาชนะคุณฮิลลารีคลินตันได้นะครับวันนั้นเองเนี่ยราคาทองคำแกว่งตัวอยู่ประมาณ
อืม
69-70 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับในช่วงการนับคะแนนแล้วก็ผลการเลือกตั้งที่มีลักษณะของการสวิงแล้วก็แกว่งตัวไปมานะครับหลังจากนั้นครับอีก 3 วันทำการติดต่อกันราคาทองคำก็ปรับฐานหรืออ่อนตัวลงตอบรับข่าวที่คุณทรัมป์ได้เป็นประธานาธิบดีนะครับคุณจอยจะเห็นเลยครับว่าการเลือกตั้งประธานาธิบดีของสหรัฐเนี่ยค่อนข้างส่งผลต่อการคาดการณ์ของราคาทองคำในระยะถัดไปครับเพราะว่าจะเป็นคนที่กำหนดนโยบายเศรษฐกิจและก็นโยบายการเงินนะครับอย่างไรก็ตามครับคุณจอยนอกจาก การเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐในสัปดาห์หน้านะครับเราอาจจะลืมกันไปว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยก็มีการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดด้วยนะครับก็ประชุม2วันอังคารกับพุธก็คือ4กับ5พฤศจิกายนนะครับอย่างไรก็ตามนักลงทุนยังคาดการณ์ครับว่าเฟดอาจจะยังไม่ได้มีการเปลี่ยนในส่วนของการดำเนินนโยบายการเงินเนื่องจากจะรอผลการเลือกตั้งประธานาธิบดีนะครับก็พูดง่ายๆว่าเดี๋ยวรอดูก่อนละกันว่าใครกันแน่จะขึ้นมาเป็นประธานาธิบดี
อืม
ประธานธนาคารกลางสหรัฐแล้วก็คณะกรรมการ FOMC จะได้ตัดสินใจปรับเปลี่ยนหรือดำเนินนโยบายการเงินได้ถูกต้องและก็ถูกใจประธานาธิบดีคนใหม่นะครับ
ค่ะ
อย่างไรก็ตามครับ Morgan Stanley มีการคาดการณ์นะครับว่าหากเดโมแครตหรือว่าตัวประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์สามารถช่วงชิงชัยชนะมาเป็นประธานาธิบดีได้อีกสมัยหนึ่งนะครับมีการคาดการณ์ว่าธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดอาจจะขึ้นดอกเบี้ยเร็วขึ้นนะครับ จากการคาดการณ์ ณ์ว่าจะปรับขึ้นดอกเบี้ยในปี 2023-2024 ก็อาจจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเร็วขึ้นนะครับ สถานการณ์หรือมุมมองในลักษณะดังกล่าวครับขอโทษครับจากการคาดการณ์ว่าจะขึ้นดอกเบี้ยในปี 2024-25 คาดการณ์ว่าจะขึ้นเร็วขึ้นเป็นปี 2023 กับปี 2024 นะครับเร็วขึ้นมาปีหนึ่งดังนั้นเนี่ย มุมมองเกี่ยวกับการตอบรับในการที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์จะขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีอีกสมัยหนึ่งนักลงทุนก็เลยคาดการณ์ครับว่าดอลลาร์น่าจะมีสัญญาณของการแข็งค่าขึ้นแล้วก็น่าจะทำให้ทิศทางตลาดหุ้นมีทิศทางสดใสด้วยนะครับประเด็นดังกล่าวก็เลยยังเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่นักลงทุนในตลาดทองคำยังคงระมัดระวังแล้วก็ยังคงจับตาผลการเลือกตั้งเพราะว่าหากคุณทรัมป์เกิดสร้างปาฏิหาริย์เป็นครั้งที่2นะครับสามารถเป็นประธานาธิบดีในปี 2020 เป็นสมัยที่2ได้อีกครั้งหนึ่งชนะผลโพลที่คุณไบเดนนำอยู่นะครับทองคำก็มีโอกาสที่จะอ่อนตัวหรือปรับฐานลงต่อดังนั้นเนี่ย การเตรียมความพร้อมในการเลือกตั้งในครั้งนี้เนี่ยอย่างแรกเลยก็คือพยายามเคลียร์พอร์ตแล้วก็ดูเงิน margin ในกระเป๋าเราว่าเรารับความผันผวนหรือการแกว่งตัวหรือการสวิงตัวของราคาทองคำในช่วงการนับคะแนนเสียงเลือกตั้งได้มากน้อยแค่ไหนครับ
ค่ะได้ค่ะนี่เป็นในส่วนของทองคำนะคะเดี๋ยวเรายังมีเวลาวันจันทร์อีกหนึ่งวัน ที่มันงวดเข้ามาเต็มที่เดี๋ยวเรามาคุยกันกับคุณแชมป์อีกทีหนึ่งนะคะว่าสุดท้ายแล้วใครที่รับความเสี่ยงได้มากน้อยยังไงเนี่ยเขาต้องปรับแผนยังไงบ้างก่อนที่จะถึงการเลือกตั้งจริงๆนะคะมาดูกันที่ Set 50 Future บ้างหลังจากที่อุ้มต้องบอกว่าอุ้ม <laughs> มาตลอดทั้งสัปดาห์วันนี้เหมือนแรงอุ้มจะไม่ไหวแล้วนะคะคุณแชมป์
ในช่วงบ่ายเนี่ยค่อนข้างน่าวิตกกังวลทีเดียวครับคุณจอยเพราะว่าในช่วงพักกลางวันหรือช่วงที่เราทานข้าวกันนะครับพอเหลือบไปดูดาวโจนส์ Futures ปรากฏว่าณปัจจุบันเนี่ยลบไป500จุดนะครับเหลือร่วงลงต่อประมาณ 2% นะครับการร่วงลงของตัวดาวโจนส์ Futures ที่ปรับฐานหรืออ่อนตัวลงต่อนะครับอาจจะกดดันให้ทิศทางตลาดหุ้นในภาคบ่ายเนี่ยมีสัญญาณของการอ่อนตัวหรือปรับฐานลงด้วยนะครับทั้งนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าทิศทางตัว Set 50 Index Future แม้ว่าในช่วงเช้าจะมีลักษณะของการอ่อนตัวและปรับฐานลงมาแต่ก็ยังไม่หลุดกรอบหรือ channel ที่เป็นทิศทางของ กรอบในส่วนของ channel ที่เป็น เส้นแนวรับของทิศทางขาลงด้านล่างนะครับที่เป็นกรอบเส้นสีดำปะๆนะครับทั้งนี้เนี่ยราคายังมีแรงขายหรือการปรับตัวลงในระดับที่ค่อนข้างจำกัดนะครับสำหรับตัวซีรีส์ Z แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเรามองว่าการที่ดาวโจนส์ Futures ปรับฐานหรืออ่อนตัวลงมาแรงๆเนี่ยอาจจะทำให้ดัชนีมีลักษณะของการอ่อนตัวแล้วก็ปรับฐานลงต่อดังนั้นเนี่ยหากหลุดแนวรับในโซนระดับ 738 ดัชนีเนี่ยมีโอกาสทิ้งตัวหรืออ่อนตัวลงต่อหาแนวรับถัดไปซึ่งเป็นแนวรับเส้นปักสีแดงนะครับที่ระดับ 730 ดังนั้น ใครที่ถือสถานะขายอยู่ยังถือว่ายังคงได้เปรียบนะครับแต่ในส่วนของกลยุทธ์การลงทุนครับเรายังแนะนำครับว่า ถ้ามีกำไรเนี่ยก็ทยอยในส่วนของการเข้าซื้อคืนหรือว่า ปิดสถานะขายเพื่อทำกำไรบ้างแล้วก็กลับมาถือเงินสดนะครับในส่วนของการลงทุนเรายังแนะนำว่าให้รอจังหวะการ rebound หรือการฟื้นตัวขึ้นของดัชนีนะครับแล้วก็เสี่ยงเปิดสถานะขายเพื่อเล่นสั้นใหม่แต่ว่าถ้าจะเป็นลักษณะของการเข้าซื้อเพื่อหวังลงทุนจากจังหวะการ rebound หรือการฟื้นตัวขึ้นณปัจจุบันยังไม่แนะนำนะครับส่วนหนึ่งปัจจัยภายนอกประเทศครับเกี่ยวกับการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ดูแนวโน้มและก็ท่าทียังคงมีความรุนแรงอย่างต่อเนื่องนะครับรวมทั้งผลประกอบการของApple ที่มีการออกมาต่ำกว่าที่ตลาดมีการคาดการเอาไว้ก็เลยเป็นสัญญาณตัวหนึ่งนะครับที่สะท้อนให้เห็นว่าหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีก็ได้รับผลกระทบจากการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 เหมือนกันรวมทั้งทิศทางตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียแล้วก็ตลาดหุ้นในฝั่งยุโรปเนี่ยก็อาจจะมีลักษณะของการปรับฐานแล้วก็มีการอ่อนตัวลงตามสถานการณ์การระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 แล้วก็ทิศทางราคาน้ำมันดิบที่เริ่มปรับฐานแล้วก็อ่อนตัวลงหลังจากดอลลาร์สหรัฐเริ่มมีสัญญาณของการขยับแข็งค่าขึ้นต่อนะครับแนวโน้มหรือมุมมองดังกล่าวเนี่ยยังถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งเลยครับที่ยังคงส่งผลเชิงลบต่อการเคลื่อนไหวของตัว SET50 Index Future ในภาคบ่ายวันนี้ครับ
ค่ะ ได้ค่ะคุณชาวันนี้ขอบพระคุณนะคะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ